สวยกันอย่างแน่นอน
ใช่แล้วถูกอกถูกใจ
ทั้งหล่อทั้งเท่ทั้งสวย ได้ไปคือแบบคุ้มแน่นอนสำหรับใครที่ชอบค่ายโตโยต้านะคะ
แล้ว บอกไว้ก่อนว่ารถคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ
ใช่
สวัสดีฮะพี่น้องฮะ
พี่เสกแล้วทุกคน <laughs> อ้าว
อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ
เออวันนี้
วันนี้ก็พบกับพี่เสกแล้วก็ปามี่เช่นเคยนะคะ
ครับ อ๋อเช่นเคยนะฮะก็วันนี้พี่เสกมีความยินดียิ่งนะฮะ
<laughs> ค่ะ
วันนี้มายืนตากแดดตากนายอยู่นะฮะ
<laughs>
<laughs> อยู่ที่สวนสาธารณะบ้านเก่าอยู่สาธารณะบ้านเก่านะฮะก็ขอความ
ค่ะ ค่ะ
ขอขอบคุณด้วยสถานที่นะฮะที่ให้เรามาถ่ายทำในวันนี้นะฮะเราเจอกับเราสองคน
สถานที่ นะคะ อ่า
ไม่มีอะไรมากแน่นอน
แน่นอนวันนี้พามาดูรถคันนี้นะคะ สวยกันอย่างแน่นอน
ใช่แล้วถูกอกถูกใจ
ทั้งหล่อทั้งเท่ทั้งสวย
บอกเลยว่าเป็น
ครบในคันนี้
เป็นทรงแบบมาดแมนทรงสปอร์ตอย่างแน่นอนนะ
อ่ะฮะ ค่ะ บอกเลยคันนี้รถบ้านแท้ๆนะคะเพราะว่า
ครับ
อ่าอะไรนะรถบ้านมือเดียวนะคะ
อืม
ก็คือเขาเอาคันนี้มา
รับมารับมาจากเจ้าของเดิม
อือฮึ
มาล้างใหม่เอี่ยมแล้วก็รอขายอย่างเดียวไม่มีเพิ่มเติมอะไรอย่างทั้งสิ้น
ใช่ ใช่ค่ะ อ่า เพราะว่าคันนี้สวยแน่นอน จะเป็นคันไหน มาดูกันเลยค่ะ
ไป
นี่เลย
ตามไปเลยตามไปเลย
นี่เลย เจ้าคันนี้เลยนะคะ กับ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ ที อาร์ ดี Sportivo นะคะสำหรับคันนี้นะคะ
รุ่นปี สองพันสิบเจ็ดนั่นเองนะครับ
ใช่นะคะ
ราคาเต็มนะฮะสนนราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม
ใช่แล้วนะคะ ก็ คันนี้ ไปเร็วๆกันเลยแล้วกันพามาดูหล่อกันอย่างแน่นอนกับกระจังหน้านะคะ
อืม
แบบนี้เลย สีดำตัดโครเมียมนะคะ
อืม
มากับ โตโยต้า
โลโก้ใหญ่ๆกันเลย
โลโก้ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ
โลโก้โตโยต้าใหญ่ๆเลย
อ่านี่เลยสำหรับข้างหน้าก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับไฟจะเป็นแบบ multi reflector นะคะ กับหลอดฮาโลเจนนะคะ
น่า อืม
มาพร้อมกับไฟตัดหมอก
อืม
ไม่พอยังมีนี่เลย Daytime Running Light นะคะ หรือว่าไฟ Daylight นั่นเอง
โอ้โห ครับ
นะคะ ติดมาให้แล้วสำหรับคันนี้นะคะ
อันนี้
ก็คือแต่งเต็มมาจากศูนย์เลยคันนี้
มี สเกิร์ตด้วย
อ่า
นะมาพร้อมกับคาดแดงมาด้วย
สเกิร์ตคาดแดงนะคะ
คาดแดงมาด้วยไม่ธรรมดาเป็นยังไง
อ่า
คือคันนี้บอกเลยว่าดำตัดแดง
ค่ะ
นะครับผม
ใช่นะคะ
ทั้งคันเลย
มาที่ด้านข้างกันบ้างแล้วกันนะคะ
อ่ะ
มาดูเลยด้านข้างนี่ มาดูที่แม็กกันเลย อันนี้ก็จะเป็น แม็กอลลอยนะคะ
ครับ
ของ ที อาร์ ดี เลยมาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นแม็ก two-tone นะคะสีดำเงินเนาะ
อันนี้ถ้า ถ้าให้ดูถ้าให้ดูแบบเดินดีๆอ่ะ
อ่ะฮะ
เขาจะมีแบบเป็นไงมีสีแดงตัดมาแล้วก็
อ่า ตัด
ใส่เป็น ที อาร์ ดี มาด้วย
ใช่ ตัดเพื่อความเท่ขึ้นมาอีกนะคะ
นะ อ่ะ เห็นไหม เวลาวิ่งอ่ะมันจะเป็นแบบเป็นรอบวงอ่ะเป็นวงกลมวิ่งตอนกลางคืนยิ่งสวยมากเลย
นี่ อ่ะฮะ ใช่นะคะ
อันนี้เป็น ทีโทน <laughs> ไม่ใช่ทูโทนด้วย
<laughs> ทีเลยเหรอ เอาทูก็พอ <laughs> นะคะอ่ะ
ขาวดำแดง
มากันที่กระจกมองข้างกระจกมองข้างนะคะ
นะครับ อ่า
สีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับอ่าอะไรนะไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะติดมาให้นะคะ
อืม ใช่แล้ว ครับ
มือจับนะคะมาก็เป็นโครเมียมนะคะครอบโครเมียมมาให้แล้วนะคะ
อ่า
พร้อมกับคิ้วก็ใส่มาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัว cab นะคะ cab สามารถเปิดได้
ครับ ครับ
นะ ไม่พอนี่เลยตัว ที อาร์ ดี แล้วมี roll bar มาให้ด้วยนะคะ
อือหือ
อันนี้ก็ roll bar เดิมๆนะคะ จากโรงงานมาให้
ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรนะฮะคือจาก
ใช่
ของจากโรงงานทั้งหมดอ่ะคือทนทานแข็งแรงแน่นอน
อ่า ใช่แล้วค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆมามากับรถนะครับ
อ่ะฮะ
อืม
มากันที่ด้านหลัง
อืม
ด้านหลังนี่เลย อันนี้ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ
ครับ
พร้อมกับนี่เลยมือจับเปิด
ขอบโครเมียมมาแล้ว
เปิด ท้ายกระบะ
อืม
เป็นโครเมียมนะคะแล้วก็จะมีกันชนท้าย
อืม ครับ
นี่แต่งมาแบบ
เป็นสี
สวยจริงสีดำแดง
สีดุดันมากอะดำแดงนะครับ
อ่ะฮะ
ตัดคาดแดงนะครับผมเนาะ
ใช่นะคะ
อ่าแล้วก็มาพร้อมไฟท้ายนะครับ โคมไฟก็ทั่วไปเลยนะครับ
อ่า
ไฟเลี้ยว ไฟถอย ไฟเบรกนะครับ
ใช่แล้วค่ะอ่ะ
อืม
ดูภายนอกกันเรียบร้อย มาดูภายในกันบ้างสำหรับคันนี้นะคะ
อืม
ไม่ธรรมดากันอย่างเช่นเคย เปิดเข้ามาเลย นี่พวงมาลัยคันนี้เป็นแบบ multifunction นะคะ ก็คือแบบว่าเปิดเพิ่มลดเสียงได้ในที่พวงมาลัยนะคะแล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้
อืม ในอยู่ที่พวงมาลัยเลย
รับสายวางสายที่พวงมาลัยได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะอ่าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้
ครับ ขึ้นไปนั่ง ให้ให้ให้น้องปามี่ขึ้นไปนั่งหน่อย
ได้เลยค่ะ
อ่า ขึ้นขึ้นไปนั่งเออนะ
นะคะ อ่า นี่เลย นี่สำหรับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ
อืม
นี่ใช้แบบง่ายๆนะคะ เป็นขั้นบันไดนะคะ มีโหมด Eco Mode มี Power Mode นะคะ ก็คือแบบว่าสำหรับแบบว่าขับ
อืม
ขับในเมืองขับแบบว่ารถติดๆอย่างเงี้ยก็ใช้โหมด
ครับ
Eco ไปได้ละกันนะสำหรับคันนี้ใช่นะคะ
ได้ ประหยัดน้ำมันลงเพิ่มไปอีก
ก็ทางด้านวิทยุนะคะ ก็สามารถเล่น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ใส่แผ่น ซี ดี ได้นะคะต่อ
อ่า
อ่า ยู เอส บี ได้
ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์
ใช่
ทั่วไปเลย
ต่อได้เช่นเดียวกันนะคะ
ชอบตรงเนี้ย ผมชอบตรงนี้เลยนะน้องปามี่นะ
อ่ะฮะ อ่าอันนี้จะเป็นเขาจะเป็นเค
ตรงคาดเนี่ยเห็นไหมเขาจะมีลายเคปล่า
Kevlar มานะคะ
แล้วก็มาตัดกับคาดแดงมาโอ้โห
อ่าฮะ ใช่ ดูหรูหรานะคะภายในก็คือใหม่จริงๆ
เออ
คันนี้ได้ไปคือแบบคุ้มแน่นอนสำหรับใครที่ชอบค่ายโตโยต้านะคะ
แล้ว บอกไว้ก่อนว่ารถคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ
ใช่
ถ้าใครสนใจก็คือรีบๆเลย
อ่า ต้องรีบจองนะคะ
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะไปออกก่อนนะครับ เดี๋ยวจะออกไปก่อนนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะครับ
อ่าฮะ ใช่นะคะ
โจโอนมาจองได้เลยนะ
อือฮึ
ที่เพจของเรานะกับใน
ค่ะ
Facebook กับศูนย์รวมรถยนต์มือสองนะครับโอเคคาร์เซ็นเตอร์พานทองชลบุรีนะครับ
ค่ะ
ที่นี่มีนะครับ ก็โอนมาจอง หนึ่งพัน บาท
ค่ะ
ถ้าเสร็จสับวันรับรถ
อือฮึ
เราเอาเงินจองคืนให้
จ้ะ
นะครับ เราไม่เอาเก็บไว้นะครับ
นะคะ อ่า แค่นี้พอด้านบนก็จะมีนี่เหมือนเดิมมีที่บังแดด มีอะไรให้ครบนะคะ
ครับ
แล้วก็อันนี้จะเป็นไฟนี่เปิดได้นะคะ
อืม ตรงกลางก็มีนะ ตรงกลางก็มี
ใช่อันนี้เปิดตรงนี้ก็ได้นะ
อ่า
ตรงนี้ก็จะเป็นที่ไว้แว่น แต่ส่วนมากก็บางคนก็จะชอบเก็บพระกันตรงนี้นะคะใส่ได้เช่นเดียวกันนะ
อืม ครับ
อ่ะ นี่ก็จะเป็นภายใน แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบว่าแคปเปิดได้นะคะก็แบบว่านั่งสบาย
หุ้ม คือหุ้มหนังมาหมดแล้วนะ
อ่า
หุ้มหนังมาทั้งหมดแล้วแล้วก็อีกอย่างภาคไฟฟ้าเกี่ยวกับระบบกระจก
อือฮึ
ของประตูนะครับขึ้นลงคือไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ
ใช่ ค่ะ
อ่ากุญแจเป็นแบบอันนี้แล้วนะ
เป็นกุญแจรีโมทนะคะ
เป็นกุญแจรีโมทแล้วนะนี่
นี
เห็นไหม่
มา เรามาสรุปคันนี้แล้วกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภายนอกแล้วก็ภายในที่เราพามาดูคันนี้นะคะ
ครับ
ก็อย่างที่บอกสำหรับใครที่สนใจอยากได้คันนี้ อยากเป็นเจ้าของคันนี้ชอบคันนี้ เออ ก็คือคันนี้แหละ สีดำที่เราชอบเลยแหละ อยากได้แบบนี้พอดีเลยอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถโทรมาได้
อืม นะครับฝากเบอร์โทร
โทรสอบถามก่อนได้
ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะกับเบอร์โทรนะครับของโชว์รูมของเรานะครับศูนย์
อ่า
แปด ห้า สอง สาม สาม สอง สาม หนึ่ง เก้า
ค่ะ
ย้ำนะครับศูนย์ แปด ห้า สอง สาม สาม สอง สาม หนึ่ง เก้านะครับผม
ค่ะ
แล้วก็ฝากไลน์ด้วยนะครับผม
อือฮึ
add ไลน์มามาคุยกันนะครับท่านใดที่แบบอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม
ค่ะ
นะครับใส่ at นะครับแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษโอเค Car Center เป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับอย่าลืมแอดนำหน้าแล้วกันนะครับ
ค่ะ อ่า แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ออกรถวันนี้นะคะ ผ่อนอีกทีนู่นเลย มกราปีหน้าปีหกห้านะคะเอ้ยกุมภาสิ
กุมภา กุมภาปีหกห้านะครับก็คือประวัติดีฟรีดาวเลย
อ่า อ่าฮะ
นะครับผมไม่มีไม่ต้องใช้เงินสักบาทนะครับแล้วก็ติดแบ็คลิสต์ก็ออกรถได้ที่
ค่ะ ใช่
โอเคคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะครับ
ค่ะ
เพราะว่าสโลแกนเราบอกไว้แล้วว่ารถไม่ดีเราไม่ขายออกง่ายทุกสาขาอาชีพครับผมนะฮะ
นะคะ
เท่านั้นยังไม่พอนะเรายังมีของฟรีมากมายนะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นค่าจัดค่าโอค่าค่าจัดค่าโอน
ค่ะ อือฮึ โอน
ภาษีพรบอย่างนี้นะครับ
ค่ะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
เปลี่ยนให้ฟรีๆเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนส่งรถให้ลูกค้านะครับผมฟรีทั้งหมดนะครับแล้วก็บริการหลังการขายตลอดระยะเวลาสามเดือนเต็ม
ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะครับผมรถมีปัญหาอะไรอย่างนี้ก็วิ่งเข้ามาที่เต็นท์ได้นะครับอย่าลืมนะครับเพิ่งมารถเพิ่งมามาไวไปไวมากเพราะว่าเป็นแบรนด์ของตลาด
ค่ะ ใช่
แบรนด์หลักของตลาดเลย
แบรนด์เจ้าตลาดนะคะ
นะครับเพิ่งไปเอามานะครับฝากไว้ด้วยท่านใดที่สนใจนะครับมามาเอา
คันนี้ อืม มาเลยคันนี้
มาเอาไปขับมาเอาไปขับกลับปีใหม่เลยสำหรับวันนี้ผมพี่เสกทอฟฟี่พระมันกั้งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ปามี่หนูอังเด็กซีด
ต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเราจะพาไปดูรถคันไหนก็ฝากติดตามไปด้วยแล้วกันติดตามเพจติดตามอ่า
ค่ะ อ่ะ ค่ะ ติดตามด้วยแล้วกันนะคะ
YouTube ไปด้วย
ค่ะ
นะครับศูนย์รวมรถยนต์มือสองโอเคคาร์เซ็นเตอร์พานทองชลบุรีนะครับวันนี้
ค่ะ ค่ะ
พวกเราสองคนแล้วก็เจ้าคันหล่อคันนี้
รีโว
รีโวคันนี้ต้องต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอเดี๋ยวตีลิขสิทธิ์ใช่ปะเดี๋ยวแหวกไป ละฝันลามาภาพเธอคอยหลอนทุกค
โอ้ มันืต่างกันตรงไหนเนี่ย
น หลับลงคราได้อยากนอนไม่ยอมตื่น
พ่อดาวพ่อดาว
ก็เตือข้ามคืนไปได้ไปได้ไปแล้วไปกลับกลับดีกว่าไปเอาพิเศษต้องไปเอ่อยี่สิบปีรียูเนียนเนียนต่อนะฮะวันที่ยี่สิบที่ฝากด้วยนะฮะ ศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพเกรด A รถไม่ดีเราไม่ขายออกง่ายทุกสาขาอาชีพ เครดิตดีฟรีดาวน์ติดแบล็คลิสต์ก็ออกรถได้ โทรมาปรึกษาเราดีครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม สาม สอง สาม หนึ่ง เก้า ย้ำ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม สาม สอง สาม หนึ่ง เก้า ที่ โอเคคาร์เซ็นเตอร์